คุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม ตอนต่อไปขอขอบพระคุณมากนะ ซึ่งนี่ก็พูดไปหลายใบแล้วนะ ก็จะพูดจนจบไปแหละ เกี่ยวกับตัวเลขที่บอกมา แต่ก็ไม่ได้ว่าบรรยายจนหมดเปลือกเลย คือถ้าใครอยากจะเรียนรู้ก็เข้ามาเรียนลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์นีน่าทางออนไลน์ ซึ่งสามารถ add ไลน์การเรียนหลักสูตรนะคะ เข้ามาทางไลน์เลย 0942899994 เนาะ แล้วก็ 0967922666 นะคะ 0942899994 หรือว่า 0967922666 ซึ่งสามารถค้นหาดิฉันได้ทางใต้ YouTube เนี่ยแหละ คือจะทำลิงก์ไว้ให้คนติดต่อดิฉัน ติดต่อทางไหน ช่องทางการติดต่อ เรียนอย่างไร เรียนออนไลน์สด ก็จะเปิดกล้องสดๆอย่างเงี้ยสอนนะคะ ผ่านไลน์ ก็โทรคุยกันก็สอน เรียนจบแล้วก็ได้ใบ certificate แล้วก็ซึ่ง ท่านเรียนไปแล้วท่านก็จะได้นะวิชาความรู้ ได้วิชาความรู้แล้วก็ได้เงินด้วย พอได้เงินเนี่ย เราก็จะได้ค่าเรียนคืน นะคะ ค่าเรียนก็จะได้คืนด้วย ซึ่ง มีคนที่เรียนไปแล้ว นะคะ คือพี่ซี เขาขายเครื่องสำอางในห้าง นะ ตอนนี้เขาก็ได้ค่าเรียนคืนไปแล้วล่ะ คุ้มละ ตอนนี้เขาก็สามารถประกอบเป็นรายได้เสริม เปิดสำนักของตัวเองได้ละนะ ซึ่งเนี่ยดิฉันก็เป็น professional นะมืออาชีพดิฉันก็ทำเวลาใครที่จะติดต่องานดิฉัน ฉันก็ทำเนี่ยเห็นไหม หลักสูตร นามบัตรของฉันแจกเลย แต่นามบัตรนี่ก็แพงมาก ทำเป็นกล่องเลยเห็นไหมเนี่ยทำเองมืออาชีพเนี่ยทำกล่อง แจก แต่ว่าไม่ได้แจกฟรีนะ เพราะว่าแจกฟรีแล้วมันไม่มีคุณค่า สมมติว่าเขาติดต่องานกับเราอย่างเงี้ย อ่ะเราก็ให้นามบัตรเขาไป ติดต่อฉันเป็นใครอะไรเหมือนเป็นการโปรโมตตัวเอง แนะนำตัวเองว่าเรียนจบอะไรมา ค่ะ ทำอะไรอะไรอยู่ก็โปรไฟล์นามบัตรเขาก็จะบอกอยู่แหละ ในหน้าโปรไฟล์นี้เราก็จะทำออกมาให้จ้างเขาทำ graphic design ก็ทำมืออาชีพเนี่ยเรียบหรู นะเรียบหรูดูดี เนี่ยเรียบหรูดูดี สวยไหมสวย เป็นเหมือน member card สมาชิก เป็นกระดาษหอม ก็จะทำแจก แต่ส่วนมากคนที่เข้ามาออนไลน์ก็ไม่ต้องแจก เพราะทำเป็น นามบัตรแอปพลิเคชันออนไลน์ ก็คือแจกไป ก็ มาดูเลข6ใช่ไหมอันนี้เลข6นี่ไม่ได้จับคู่ดาวละ ตอนนี้พลังเลขศาสตร์เลข6คือไม่ได้จับคู่ดาว อันนี้พลังเลขศาสตร์72 72ก็มีความหมายไงมะ พระพิฆเนศกับพระชยา พลังเลขศาสตร์74เห็นไหมพระพิฆเนศโอ้โหสวย คือ อยากจะโชว์ผลงาน นะอยากจะโชว์ผลงานมากกว่าโชว์ผลงานว่าแต่ละหน้าไพ่มีความสวยงามอย่างไรแต่เรื่องสอนต้องมาเรียนออนไลน์ โชว์ผลงานนะไพ่ฉันสวยนะฉันทำฉันคิดฉันอะไรเองเพราะฉันชอบพระพิฆเนศอันนี้ พลังเลขศาสตร์56เห็นไหมคะ พลังเลขศาสตร์57อันนี้พระพิฆเนศทรงนั่งบัลลังก์ มีความสง่างามอย่างมั่นคงพลังเลขศาสตร์58แล้วก็ เป็นพลังเลขศาสตร์23 23แล้วก็ พลังเลขศาสตร์26เห็นไหมคะ26แล้วก็ไปพลังเลขศาสตร์11เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปางเบบีคเนศ ใช่ไหมเบบีคเนศก็ ทรงนั่งอยู่ตรงหนูที่สุกะ ก็เป็นบริวารแหละ ใบหูใหญ่มีงวงช้าง เป็นพระพิฆเนศปางเด็กอะ ที่ทำออกมาพระพิฆเนศปางเด็กฉันคิดว่า มีอยู่จริงนะ พระพิฆเนศแหละมีทั้งปางเด็กทั้งปางผู้ใหญ่อะ บางทียังเห็นพระพิฆเนศเลยมาเรียกอาจารย์แต่ว่าเป็นเสียงเด็ก เสียงเด็กผู้ชายแสดงว่าต้องมีอยู่จริง ต้องมีอยู่จริงเพราะว่าเราอาจจะมองไม่เห็น แต่นี้พลังเลขศาสตร์76พลังเลขศาสตร์76ซึ่งจะดูไปตามน้ำให้เรื่อยๆเนาะคือเห็นไหมคะว่า แต่ละเลขมีความหมายมาก นะคะแต่ละเลขมีความหมายในแต่ละตัวหน้าไพ่ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีความหมาย เพราะว่าเราได้นำเลขโหราศาสตร์มาอยู่ในพลังเลขศาสตร์ ใช่ไหมคะแต่ถ้าใครอยากจะเรียนเนี่ยแบบจับคู่ดาว นะว่าเอ๊ะเวลาเราจะคำนวณหวยเนี่ยให้ถูกตรงแม่นยำเนี่ยก็มาเรียนได้เป็นหลักสูตรคำนวณหวย จับคู่ดาวสามารถไปคำนวณเองแล้วก็ซื้อหวยแทงเองได้คือมันไม่สเปะสปะคือจับคู่ดาวเนี่ยวิชาจับคู่ดาวคำนวณหวยเนี่ย เป็นปฏิทินย้ายดาว นะมันไม่สเปะสปะคือเรามีหลักการในการซื้อหวยซึ่งมีโอกาสที่ฉันคิดว่ามีโอกาสถูกหวยค่อนข้าง ถี่ถูกหวยค่อนข้างมันมีสถิติไง แล้วตอนที่ฉันเรียนตอนที่ศึกษาวิชาจับคู่ดาวจากโหรภูหลวงนะ ค่อนข้างแม่นยำค่อนข้างตรงมากเลย ซึ่งก็จะเปิดสอนในคลาสเรียนออนไลน์ คือวิชาคำนวณหวย นะคะ เรียกว่าวิชาจับคู่ดาว จะจับคู่ดาวปฏิทินโหราศาสตร์ดวงดาว ก็จะเปิดสอนด้วยนะคะ เอาไปให้หวย เอาไปใบ้หวยอะไรกัน อย่างเงี้ย นะ โอเคเดี๋ยวมาจริงๆนะจ๊ะ